สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SUPERXVIEW คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมนะฮะมารีวิวเครื่องมือช่างแบรนด์ Makita กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้เองเนี่ยผมก็จะแต่งตัวดูเต็มยศนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าได้เสื้อตัวนี้มานะผมก็เลยมาใส่สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวเครื่องเป่าลมไร้สาย Cordless Dust Blower นะครับผมตัวนี้เนี่ยรหัสของเขาจะเป็น as001G นะครับผมถ้าใครที่ได้ดูผมรีวิวในงานสถาปนิกปี 65 ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงาน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเครื่องเป่าลมไร้สายที่มีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแปลกตานะครับผมเรียกว่าเป็น next generation ของ Makita เลยก็ได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะอเนกประสงค์การใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะครับผมเรียกว่าถ้าใครที่คิดจะมีเครื่องมือช่างนะครับผมก็ต้องจัดเจ้าตัว blower ตัวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวขนาดของเขาดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูเล็กจับกระชับมือ ตอบโจทย์สำหรับการทำความสะอาดเครื่องมือนะครับผมตัวนี้เนี่ยตามสเปคของเขาเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับจุดที่มันค่อนข้างจะเล็กนะครับผมแล้วก็ด้วยดีไซน์ที่มันค่อนข้างจะจับถนัดมือนะครับผมทำให้มันสามารถเข้าในซอกในหลืบอะไรต่างๆได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยสามารถได้ทั้งเป่าแล้วก็ได้ทั้งดูดนะครับผมการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนิดนึงนะครับผมแต่ว่าอุปกรณ์นะครับผม accessory ที่มีการขายในไทยเนี่ยเขาก็จะแถมเฉพาะหัวอะแดปเตอร์อยู่ประมาณ 5 หัวด้วยกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ advance หรือว่าเยอะเท่ากับเมืองนอกนะครับผมที่มีอะแดปเตอร์ให้เลือกเนี่ยหลากหลายชิ้นด้วยกันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็จะมารีวิวเท่าที่เขามีขายในประเทศละกัน เดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวเราไป unbox ดู accessory ของเขานะครับแล้วก็สเปคแล้วก็การใช้งานคร่าวๆกันนะครับผมไปดูเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะฮะ ภายในก็จะมีตัวคู่มือให้นะครับผมตัวคู่มือนี้ก็หนามากๆนะครับผมก็จะเป็นการใช้งานต่างๆนะครับผมซึ่งคู่มือของเขาเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมซึ่งอุปกรณ์เสริมที่มีขายในประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีไม่เยอะเท่านี้นะครับผมคือเขาจะมีหัวต่อเป่าฝุ่นด้วยมีข้องอข้อท่ออ่อนอะไรต่างๆเนี่ยสารพัดนะครับผมที่เอาไว้ในการดูดลมด้วยเป่าลมด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีแค่ตัวเป่าอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับผมที่เขามีแถมมาให้ ก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ 5 อัน 2 แบบนี้ก็จะเป็น 2 แบบมาตรฐานนะครับผมที่จะเป็นแบบหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่นะครับผมก็จะตอบโจทย์การใช้งานแบบหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเป่าในที่แคบรูเล็กๆนะครับผมที่ต้องการแรงลมที่มันแรงนะครับผมหรือว่าแรงลมที่มันกว้างขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็จะมี 2 หัวนี้นะครับแล้วก็หัวต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็นหัวที่ พิเศษนิดนึงนะครับผมก็คือเป็นหัวเป่าลม ก็จะเป็นพวกห่วงยางหรือว่าสระว่ายน้ำพลาสติกครับผมซึ่งตัวหัวของเขาเนี่ยจะมีความพิเศษคือลมของเขาเนี่ยจะออกด้านข้างนะครับแล้วก็หัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเขาจะมีลมที่รูที่ด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีด้านข้างอีก 3 รูนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะอาจจะเอาไว้เป่า ลมที่มันค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะใช้หัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็อีกหัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวที่พิเศษนิดนึงนะครับผมคือวัสดุเขาจะเป็นเหมือนยางด้วย อันอื่นเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกแข็งเลยแต่อันเนี้ย ตรงช่วงนี้นะครับผมเขาจะเป็นยางนิ่มๆเห็นไหมเนี่ยผมบีบได้เลยเป็นยางตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็งซึ่งหัว5รูเนี้ยจะเป็นการเพิ่มทิศทางลมแบบแนวกว้างนะครับผมก็อาจจะได้ถึงประมาณ180องศานะครับผมตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือใช้ในการเป่าไล่น้ำรีดน้ำนะครับผมคือเราสามารถใช้ในการเป่าไล่น้ำอย่างเช่นเวลาเราล้างรถทำความสะอาดรถนะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมหรือว่าเราจะเอาไปใช้งานในการเป่าลมเป่าฝุ่นก็จะทดแทนเจ้าตัว blower ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มปริมาณหรือว่าขอบเขตของลมเนี่ยให้มันกว้างมากขึ้นเวลาเราจะใช้ในการกวาดฝุ่นกวาดอะไรเงี้ยก็ยังพอใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ว่าก็ลมเขาอาจจะไม่ได้เยอะเท่านะฮะก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ในการกวาดได้วิธีการใช้งานหัวของเขาเนี่ยก็จะใช้งานง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เราดูสัญลักษณ์ที่ตรงหัวตัวนี้นะครับนี่ เขาจะมีเขี้ยวอยู่เห็นไหมที่เป็นเขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับผม จะบอก2ด้านนะครับแล้วก็ที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีเช่นกันนะครับผมด้านบนด้านล่างเราก็แค่เอา2ตัวนี้ครับผมใส่เข้าไป เนี่ยนะครับผมมันก็จะสามารถที่จะต่อใช้งานได้แล้วก็วิธีถอดเนี่ยก็คือเขาจะมีลูกศรบอกตรงนี้นะฮะเป็นลูกศรเราก็แค่บิดตาม เนี่ยนะมันก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลยนะครับผมวิธีการใช้งานของเขาแล้วก็ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีตะขออยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะหาโซ่หาสลิงหาอะไรเงี้ยมาแขวนได้นะครับผมตัวเครื่องเขาตรงนี้ก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับเอาไว้แขวนตัวเครื่องได้นะครับเพราะตัวเครื่องเขามีขนาดค่อนข้างเบานะครับด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว ตะแกรงนะครับผมที่เอาไว้ดูดอากาศนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้ง่ายๆเลยนะครับผมแค่เราบิดลงนะครับแล้วก็ดึงออกมา เนี่ยนะฮะ ก็สามารถถอดตะแกรงนี้ออกมาได้นะครับผมด้านในของเขาเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์2ชั้นนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ย ก็จะมีฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับผมเป็นฟิลเตอร์หยาบ อันนี้ก็จะละเอียดขึ้นมาหน่อยนะฮะแต่ถ้าใครที่ซื้อแบบเครื่องต่างประเทศของญี่ปุ่นนะฮะเขาก็จะมีตัวไส้กรองเพิ่มด้วยสำหรับต่ออะแดปเตอร์ที่เป็นตัวท่ออ่อนนะครับผมที่เอาไว้ดูดอากาศการนั้นเขาจะกรองแบบคล้ายๆ HEPA นะมันก็จะละเอียดขึ้นกว่านี้นะครับผมเอาไว้ดูดลมดูดอะไรที่มันค่อนข้างจะ ละเอียดอ่อนมากกว่านี้ฮะเขาก็จะแถมตัวนั้นมาให้ด้วยแต่ว่าใน accessory ที่เราซื้อมาอันนี้เนี่ยเขาก็จะที่ขายในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมีแค่นี้ ในส่วนของสเปคนะครับผม Air Speed โดยประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ 163 เมตรต่อวินาที แบบ Maximum จะอยู่ที่ 200 เมตรต่อวินาที แล้วก็ Maximum Air Volume นะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ 1.1 เมตรต่อนาที ในส่วนของ Maximum Blowing Force ตัวนี้ก็จะเป็นกำลังลมในแต่ละเบอร์ ในส่วนของเบอร์ 1 Low จะอยู่ที่ 1.1 นิวตันหรือประมาณ 0.11 kgf ตัว kgf เนี่ยจะย่อมาจากกิโลกรัม force นะครับก็คือกิโลกรัมแรงนะฮะในส่วนของเบอร์ 2 medium จะอยู่ที่ 1.7 นิวตันหรือ 0.17 kgf แล้วก็เบอร์ 3 แบบ High ตัวนี้จะอยู่ที่ 2.3 นิวตันหรือ 0.23 kgf ในส่วนของเบอร์ 4 Max จะอยู่ที่ 2.8 นิวตันหรือ 0.29 kgf ในส่วนของระยะเวลาการใช้งานนะครับผมตัวนี้เนี่ยถ้าทดสอบด้วยแบตแบบ 2.5 แอมป์ที่ผมมีนะครับผมตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปิดเบอร์ 1 นะครับผมก็คือแบบ low เนี่ยจะใช้งานได้ 50 นาที เบอร์ 2 แบบ medium เนี่ยจะอยู่ที่ 25 นาที ส่วนเบอร์ 3 แบบ High จะอยู่ที่ 17 นาที แล้วก็แบบเบอร์ 4 Max นะครับผมจะอยู่ที่ 13 นาทีในส่วนของ maximum air pressure แรงกดอากาศสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 29.7 kPa kPa ก็จะย่อมาจากกิโลปาสกาลเป็นหน่วยวัดแรงดันเมตริก หรือเท่ากับ 1,000 แรงต่อนิวตันต่อตารางเมตร ขนาดของเขาเนี่ยความยาวของเขาจะอยู่ที่ 180มิลลิเมตรความกว้างจะอยู่ที่ 94มิลลิเมตรแล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 300มิลลิเมตรนะในส่วนของน้ำหนักสุทธิเนี่ยตัวเครื่องเปล่าๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัมนะฮะส่วนถ้ามีการใส่แบตตามขนาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.3 กิโลกรัมแล้วแต่ขนาดของแบตเตอรี่นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆแล้วก็ขนาดของเขาโดยรวมนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็ยกเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นเครื่องฟอกอากาศไม่ค่อยได้ใช้งานละนะครับผมแรกๆก็เห่อนิดนึงหลังๆมาก็ แอบขี้เกียจเปิดนะครับผมคือตัวนี้มันก็ดีฮะลมที่ได้เนี่ยคือมันจะออกตรงนี้ไงดูดด้านหน้าออกด้านบนก็ถ้าใช้จริงๆก็จะเป็นเจ้าตัวเสี่ยวมี่ตัวนี้นะฮะตัวมี่ตัวนี้ก็จะมันปรับตั้งเวลาได้ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะทำความสะอาดไส้กรองเนาะไม่ได้โอ้โหนานมากฮะขนมงขนแมวเต็มเลยครับผมเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยได้ใช้งานเลยแต่ว่า ขนแมวมันก็เข้าไปติดเนาะก็เป็นไอ้เจ้าตัวเนี้ยฮะเฮ้ยเราอะ ขนเยอะใช่ไหม มองหน้าดิมองหน้า มองหน้าหน่อย มองหน้าดิเรามองเนี่ยเลยมองหน้าเลยเร็ว มองหน้าเลยมองหน้าท่านผู้ชมหน่อยเนี่ยฮะไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ขนเยอะนะ ก็เป็นเรื่องปกติของแมวแต่ตัวนี้แบบจับไม่ได้เลยจับนิดๆหน่อยๆขนติดไม้ติดมือนะครับผมแบบเนี่ยฮะสภาพ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคาร์บอนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัว HEPA เนาะ เซนเซอร์นะด้านข้าง ก็เดี๋ยวจะต้องเป่าทำความสะอาดหน่อยเดี๋ยวเป่าแบบรอบๆตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเป่าในห้องเนี่ยฝุ่นมันก็จะกระจายนะครับเดี๋ยวเป่าแค่แบบทำความสะอาดในตัวเครื่องไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกวาดเนาะเพราะว่าคอนโดมันค่อนข้างเล็กลองใช้เป็นเบอร์ 2เนาะเป่าทำความสะอาดหัวที่ใช้ก็จะเป็นหัวนี้นะ ผมจะลองเป่าเจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะว่ามันจะออกไหมเนาะเพราะส่วนมากแล้วฟิลเตอร์แบบนี้มันจะต้อง ล้างน้ำทำความสะอาดนะครับ เนี่ยฮะออกหมดเลย นะครับ ดีมากๆคือมันก็ดีสำหรับคนที่ เรียกว่าไงไม่อยากจะล้างน้ำเนาะเพราะถ้าล้างน้ำเนี่ยมันก็ออกนะแต่ว่าข้อเสียมันก็มีคือมันต้องเช็ดทำความสะอาดแล้วยิ่งถ้าเป็นตัวฟิลเตอร์พวกคาร์บอนหรือว่า HEPA พวกนี้มันโดนน้ำไม่ได้คือถ้าเราบางครั้งเราอยากจะยืดอายุการใช้งานของเจ้าตัวไส้กรองนะก็เป่าแบบเป่าลมเงี้ยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมลองเป่าให้ดูก่อน ตอนนี้ก็เป่าทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับก็เนี่ยฮะ ตัว ฟิลเตอร์นะครับผมเนี่ย สะอาดเลยนะครับที่ตอนแรกท่านผู้ชมเห็นมันมีฝุ่นเป็นขนมงขนแมวอะไรเงี้ยนะก็ โล่งเลยไม่ต้องแบบล้างน้ำก็ได้นะครับแต่ถ้าใครจะล้างก็ได้นะแล้วก็ตัวนี้ ตัวคาร์บอนเนาะตัวนี้ก็มันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า คือฝุ่นมันเยอะนะฮะคือขนแมวผมเนี่ยแหละตัวปัญหาเลยมันกลัวนะตอนนี้มันเข้าไปอยู่ตรงนู้นละเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันหลบรูอยู่ หวัดดี ทำไร ฮะกลัวอะไรนักหนา <laughs> คือแมวผมมันจะขี้ตกใจเนาะตัวนี้จะเป็นตัว HEPA เนาะก็ไม่รู้เป่าแล้วมันยังไงแต่ว่าก็เป่าไว้เนาะเป่าทางด้านนอกและด้านในเนาะเพื่อแบบดันเอาเศษอะไรเงี้ยออกมันจะได้แบบไม่อุดตันนะฮะมีลูกศรบอกอยู่ คือก็ถือว่าโอเคฮะมันเอาไว้เป่าทำความสะอาด ก็เรียบร้อยไปหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้จะมาทำความสะอาดนะฮะ ก็เป็นลูกหมูเนาะเก่าละ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานสมบุกสมบันเลยนะครับผมราคาก็ไม่แรงเนาะพันต้นๆก็แบบใช้งานลุยๆได้นะผมว่าตัวแบบมีสายเนี่ยข้อดีของ Makita เนี่ยคือเขามีแบบมีสายนะเวลาขัดสีเวลาแบบ เจียเหล็กอะไรพวกนี้งานที่มันค่อนข้างสกปรกเนี่ยผมแบบรู้สึกว่าเราไม่อยากใช้เครื่องมือที่มันแพงๆแล้วกันถ้างานที่แบบเหมือนเราไปงานแบบนอกสถานที่แต่ว่ามันเป็นงานที่แบบอยู่กับที่เดิมๆอย่างเงี้ยฮะมันก็ยังโอเคนะกับการที่แบบใช้เครื่องมือมีสายมันอาจจะแบบยุ่งยากตอนช่วงต้นแต่ว่าพอได้ทำงานแล้วมันก็ยาวๆฮะแต่แบบมีสายก็สะดวกแต่ว่าข้อเสียคือแบกแบตนะฮะก็ดีคนละแบบนะมีสายมันก็ไม่ต้องแบกไงใช่ไหมก็สะดวกคนละแบบอันนี้ก็เดี๋ยวแกะ เนาะฝุ่นก็เยอะเลยเนี่ยฮะ ฝุ่น นี่ ก็ สกปรกเลยใช้แบบไม่ได้ดูแลรักษาเท่าไหร่นะตัวนี้ผม เรียกว่าใช้แบบหนักๆทำความสะอาดพอ โอ้โห เดี๋ยวขูดๆเอานิดๆหน่อยๆพอ ให้มันแบบสะอาดนิดนึง คืออันนี้คือแบบตอนนั้นไปตัดกระเบื้องแกรนิโต้มาแล้วก็แบบ มันก็เลยมีคราบเยอะหน่อย เนี่ยนะฮะพอเป่าแล้วก็เช็ดๆนิดหน่อยนะ มันก็เน้นง่ายๆไปก่อนเนาะ โอ้ยเปื้อนครับผม ตัวนี้ก็ง่ายๆเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไป ลองล้างรถเป่าดูดีกว่าว่ามันจะโอเคแค่ไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลองล้างรถมอไซค์ดูนะครับผมซึ่งหัวที่ผมจะใช้ก็จะเป็นหัวนี้นะครับผมเป็นหัวทรงเหมือนขี้ปลาเนาะก็ตัวนี้มันจะทำให้ลมเนี่ยออกมาได้เยอะนะครับผมก็รูออกมาประมาณ5รูเนาะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายลม นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็ล้างรถเป็นที่เรียบร้อยละก็มีคราบน้ำเนี่ยนะฮะเกาะอยู่ ตามตัวถังตัว body เนาะเดี๋ยวใช้เป็นเบอร์2ดูก่อนนะครับ จุดที่ผมเห็นว่าดีที่สุดเนี่ยก็คือตามซอกตรงนี้นะครับผมคือมันเราไม่สามารถเอาผ้าเข้าไปเช็ดในนี้ได้แต่ถ้าเราใช้เจ้าตัวลมเป่าเนี่ยมันคือน้ำในซอกเนี้ยมันจะออกนะฮะเดี๋ยวลองดู ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ผมได้ทดสอบแรงลมโดยคร่าวๆแล้วก็ทดสอบการใช้งานต่างๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับใครหลายๆท่านเลยนะครับผมที่มีเครื่องมือช่างเยอะๆและต้องการดูแลรักษาเครื่องมือนะครับผมตัวนี้เองเนี่ยขนาดเล็กนะครับผมจับถนัดมือนะฮะก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานต่างๆได้อยู่ที่เราจะเอาไป adapt หรือว่าเอาไป DIY ต่างๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่สเปคหรือว่าลูกเล่นที่เขาบอกนะแต่ว่าข้อควรระวังนิดนึงเนี่ยก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้กันน้ำสูงมากนะครับผมก็คือสามารถโดนน้ำได้นะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เหมาะที่จะไปโดนน้ำแบบเยอะๆนะเพราะว่าตัวด้านหลังของเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัวเขาเรียกไงฟิลเตอร์นะครับผมมันก็จะมีโอกาสที่น้ำอะไรเงี้ยความชื้นมันจะเข้าไปที่ตัวมอเตอร์ได้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อได้นะครับผมก็ที่เว็บไซต์ออนไลน์ Shopee Lazada ก็มีขายนะครับผมจากตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมก็สามารถไป walk in ที่ไทยถาวรรุ่งโรจน์ที่อยุธยาได้นะครับผมที่นั่นเขาจะมีเครื่องมือช่างแบรนด์ต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็มีให้เลือกซื้อเยอะแยะนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม